มารีวิว Molly นั่นเอง นะคะทุกคนเราจะรีวิว Molly Pop Art ป๊อปเอ้ย Pop Art นั่นเองค่ะขออภัยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนน้องชอบสปรายการอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิว Molly นั่นเอง นะคะทุกคนเราจะรีวิว Molly Pop Art ป๊อปเอ้ย Pop Art นั่นเองค่ะขออภัยค่ะ นี่เลย Pop Art นะคะ เราซื้อจากใน Pop Mart นั่นเองของแท้นะคะ ดูกันเราจะได้ตัวอะไร ซึ่งนะคะเรายังไม่เคยได้สักตัวเลยนะคะ มีใครเคยได้ตัวไหนแล้วบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกัน เราลุ้นมากเลยทุกคน ว่าเราจะได้ตัวไหน ลุ้นมากเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าเราจะได้ตัวไหนเอ่ย คือแบบว่าตัวที่เราอยากได้นะ ก็อยากได้เกือบทุกตัวเลยค่ะทุกคน เพราะว่าน่ารักทุกๆตัวเลยนั่นเอง มีใครเคยมีมอลลี่แล้วบ้าง แล้วใครเคยได้ตัวไหนก็เลยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ใครตั้งชื่อน้องไว้อะไรกันก็คอมเมนต์กันมานะ ใครมีมอลลี่แล้วตั้งชื่อน้องกันว่าอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้นะคะทุกคนเราเราอ่านกันค่ะ เราไปแกะกันเลย เฮ้ยเฮ้ยทุกคน วิกะขาดอ่าไม่นะ เราจะค่อยๆพยายามแกะมันนะคะทุกคนเพราะว่า แอบแกะยากอยู่ อึ๊บ อือหือ น้องแอบแกะยากนะคะ ประเด็นน้องแอบแกะยากมากๆนี่นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็แกะได้แล้วนะคะ คือ เราจะขอยังไม่ดูใบนะทุกคน นี้จะเป็นแผ่นกันชื้นนะคะ ได้เห็นใบแล้วทุกคนแต่เราขอไม่ดูใบนะ โหทุกคนเราจะได้ตัวอะไรกันอ่ะลุ้นอ่ะ อุ้ยหน้าแบบนี้ตัวแบบนี้เราว่าน่าจะเป็นตัวสีชมพู ไม่ก็ไม่ก็ตัวตัวเนี้ยค่ะทุกคนตัวที่อยู่ตรงหน้ากล่องเลยอะตัวนี้ไม่ก็เป็นตัวสี ตัวตรงนี้หรือไม่ก็ตัวข้างบนอันนี้ หรือไม่ก็ตัวนี้ค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวแบบมีหูใช่ไหมเราจับไปมันเหมือนมันมีหูแบบเนี้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนคิดว่าเป็นตัวอะไรอะเราไม่แน่ใจเอามาแกะกันเลยดีกว่า มามาดูเราจะเดาถูกหรือไม่ เฮ้ยไม่กล้าดูเลยอะทุกคน ทุกคนดู นี่นะคะทุกคนอุ้ยเราได้เป็นตัวนี้ ตัวแรกเลยนี่เลยค่ะทุกคนเราจะโชว์การ์ดทุกคนดูนะคะ นี่เราได้เป็นตัวนี้ค่ะน่ารักมาก โอ้โหทุกคนถอดหมวกได้ด้วยพอถอดหมวกมาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ พอเปิดหน้าเปิดนี่ก็น้องเปิดมามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ น่ารักมาก โอ้ มีใครได้ตัวไหนแล้วบ้างก็เลยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะเรารออ่านจากทุกคนอยู่นะ เรารออ่านอยู่นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะคะว่ามีใครได้ตัวไหนแล้วบ้างแล้วใครไม่ได้ตัวไหนกันบ้างนะคะก็เลยคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน ยังไงก็ ใครอยากได้นะคะก็ไปซื้อตามกันได้เลยน่ารักทุกตัวเลยค่ะทุกคนก็อยากจะบอกว่า น่ารักมากนี่เลยน้องน่ารักมาก เอาละค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะขอจบคลิปนี้ด้วยค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เรานะคะไอ้กับบ๊ายบาย love love ค่ะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะนะคะ ทุกคนอ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ มีใครได้จากไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย love love ค่ะ